สวัสดีค่ะ นมัสเต พบกันอีกแล้วนะคะใน 1 ท่า 3 นาที วันนี้เกลือมีท่าสวยๆ งานหลังมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ในท่า King Arthur Pose ค่ะ มาฝึกไปด้วยกัน เย้ ท่า King Arthur นะคะ เป็นท่าที่หลายคนคิดว่าโอ๊ยงานหลังฉันต้องวอร์มหลังเยอะๆ แต่จริงๆแล้วนะคะ มันใช้ทั้งความยืดหยุ่นของหน้าขาสะโพก รวมถึงหัวไหล่ด้วย แทบไม่ต่างกับการฝึกท่า King Pigeon หรือว่า Dancer เลยค่ะ โอเค ปัญหาที่หลายๆคนพบก็คือเวลาเข้าท่านี้แล้วหมุนหัวไหล่ หมุนหัวไหล่ไปจับเท้าแล้วทรงตัวอยู่ไม่ได้ เกลือก็เคยพบปัญหานี้มาก่อน เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ เรามาลองฝึกด้วยกันดูเนาะท่า King Arthur เป็นยังไง โอเค กลับมาที่ปราวตาสนะหรือ Mountain Pose ก่อน แล้วก้าวซ้ายขึ้นมาอยู่ระหว่างมือ วางเข่าขวา หลังเท้าขวาราบลงไป ตรงนี้ก่อนนะ ให้เราได้ระยะ alignment ที่ถูกต้องของตรงนี้ก่อน จากนั้นให้เราพับหัวเข่าขวาเข้ามา ให้เรากดสะโพกลงต่ำๆ กดหน้าขาขวาลงลึกๆนะคะ จะเป็นการยืดสะโพกยืดหน้าขาค้างไว้ปรับสะดือตรงไปด้านหน้า จากนั้นให้เราเหมือนเดิม เปิดมือขวาขึ้น มือขวาจับหมับไว้ที่หลังเท้านะคะ เหมือนเราจับ ถาดอาหารอะไรแบบนั้นเหมือน King Pigeon เลย จากนั้นหมุนหัวไหล่ของเราขึ้นมา ตรงนี้นะคะ หมุนหัวไหล่ขึ้นมา ใครที่ยังหมุนหัวไหล่มาแบบนี้ไม่ได้นะ ก็ให้ใช้ strap นะคะ คล้องที่เท้า แล้วเอามือสาวเข้ามา จากนั้นทีนี้เราจะเอามือซ้ายขึ้นมาจับเท้าไปต่อ ยกมือซ้ายวาดแขนซ้ายขึ้นมา เอาแขนซ้ายมือซ้ายไปจับที่เท้าขวา ทีนี้เวลาเราจะทิ้งศีรษะไปหาเท้า หลายคนจะประสบปัญหาว่า balance ตัวอยู่ไม่อยู่นะ ทีนี้ให้เราปรับดันสะโพกขวามาด้านหน้า ให้เรา feel ว่าสะโพกขวาของเราจะถูกปรับเข้ามาด้านหน้า แล้วเราจะ balance ตัวอยู่ได้ง่ายขึ้น ลองดูนะ หายใจเข้า หายใจออก ทิ้งศีรษะลงไป หาเท้าเบาๆ ไม่กลั้นหายใจนะคะ เราก็จะอยู่ในท่าได้สบายมากขึ้น จากนั้นเราก็ คลาย แล้วสลับทำอีกข้างหนึ่งด้วย อย่าลืมเวลาทำอะไรแบบนี้ต้องทำทั้งสองข้างนะ เดี๋ยวไม่งั้นจะไม่เท่ากันนะคะ ท่านี้อาจจะ advance ไปนิดนึงสำหรับคนที่หลังแข็งไม่เป็นไร ค่อยๆฝึกนะ ใช้ option คือ strap มาช่วยนะคะ ถ้ายังหมุนหัวไหล่ไม่ได้เนาะ ค่อยๆฝึกไม่ต้องรีบฟังเสียงร่างกายตัวเองค่ะทุกคน ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ นมัสเต.